ค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อยู่ท่าเวลา เก้าโมงยี่สิบสอง นะคะ วันนี้หัวข้อของเราคือจะมาคุยเรื่อง อี ทู นะคะ อี ทู อี วัน เนี่ย เอ่อ Multiple Business Owner เนี่ย ยังมีกลุ่มกลุ่มน้องๆที่ยังไม่เข้าใจว่าเป็นนักลงทุนของ ยู สาม ยูโอนได้แค่ ยู เอ่อ เปิดได้ธุรกิจเดียวนะคะ สมมติยูจะไปเปิดอีกร้านหนึ่ง ยูก็ต้องใช้ธุรกิจนั้น มันไม่ มันไม่จำเป็นนะคะ เราเนี่ยประสบการณ์ที่มีลูกค้านักลงทุนเยอะ แล้วก็มีทนายทุก น่าจะทุกค่ายที่ใช้เขานะคะ เขาก็มีหลายคน แล้วก็มีเอเจนต์ที่ เก่งๆ หรือแบบเขา เขาช่วยตั้งแต่ต้นนะคะ เขาจะเป็นกลุ่มของกลุ่มของ American Citizen เนี่ยช่วยตั้งแต่ เอ่อ หา lead sign lease ให้ ค้ำ lease ให้ คือเป็นโมเดลที่ดีมาก เรา เรายอมรับเลยนะคะ ถ้าเขาเป็นคนดีซื่อสัตย์กรณีนักลงทุนใหม่ ให้มองหาจุดนี้ด้วยนะคะ ว่าหลายครั้งคุณต้องคุยหลายๆคนกว่าคุณจะไว้ใจใครใช่ไหมคะ ในโลกนี้มันมีทั้งดีและไม่ดีถูกไหม บางทีคนดีในกลุ่มเนี้ย อาจจะไม่ดีสำหรับกลุ่มหนึ่งใช่ไหม เราไม่ทราบ อย่างทนายคนนี้ดีสำหรับคนนี้ อาจจะไม่ดีสำหรับคนนี้ คุยกันให้ถูกคอนะคะ แหวนเพชรก็ทำวีซ่าลงทุนนะคะ แต่ทำเคสไม่เยอะ ไม่เกิน สิบ เคสต่อปี ถ้าทำไม่ไหวอะ ตัวเองเป็นนักบัญชีแล้วก็ consult เพราะว่าเคสตัวเองนี่ วางแผนตั้งแต่จะซื้อธุรกิจที่ไหนดี ลงทุนที่ไหนเนี่ย อุ๊ย คุณแหวนมีญาติจะทำยังไงลูกค้าเรานี่แหละ ต้องทำยังไงดี คุณยังไม่มีคุณสมบัตินะ ไป build profile ไป training ไปเปิดร้าน ไปเรียนเพิ่มเยอะแยะ อย่างน้องที่มา มาร้านนวดเนี่ย น้องวิศวะไม่มีประสบการณ์เรื่องร้านนวดเลย เขาคุยกับเรา ตะปุกตะปิกมา สองสาม ปี เราบอกเฮ้ย นี่คือ concept ที่เธอจะมาอเมริกา เธออยากไปอะไรอะ ไปร้านอาหาร เธอต้องไปเรียนเซิร์ฟ เธอถึงแม้ว่าเธอจะเป็นวิศวะ เธอเป็นผู้จัดการก็เถอะ เธอต้องมีประสบการณ์ในนี้ เธอจะไปร้านนวด เธอต้องเรียนให้รายร้านนวดใช่ไหมคะ นี่คือ concept แต่น้องเขาก็ทำ เขามีทั้งใบ cert นวด ใบ cert ร้านอาหารสารพัดรูปแบบ แต่ท้ายท้ายสุดโอกาสของการลงทุนมันไม่สม่ำเสมอ ร้านอาหารที่จะไปก็ไม่ได้ ก็ได้มาร้านนวด ต้องเตรียมตัวอย่างพี่ล่าสุดในกลุ่มที่รู้จักกันเนี่ย เรานับถือแกนะบอก น้องแหวนช่วยพี่หน่อยอะไรบอกเราก็ดูคุณสมบัติของน้องเขาเปิดร้านตามสั่งมานาน หกเจ็ด ปี แต่ไม่ได้เสียภาษีเราบอกพี่ พี่ต้องไปเสียภาษีย้อนหลังนะ ไปยื่นแบบนะ ต่อคนไม่รู้เนี่ย เออ ยูเปิดตามสั่งมานานนะ น่าจะจดทะเบียนการค้านะคะ เอ่อ ยอมเสียค่าบริการนิดนึง you know จดทะเบียนการค้าเท่าไหร่ ภาษีก็แทบจะไม่ได้ ตัวอย่างค่า ค่าจ่ายเหมา สมมติคุณเป็น small business ที่เมืองไทยเนี่ย สมมติรายได้คุณขายตามสั่งนะ เดือนละสี่ห้าหมื่น ห้าสิบสอง หกสิบ ใช่ไหมคะ เอ่อ หกแสน หกแสน คุณ คุณหักค่าใช้จ่ายเหมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็เหลือ สามหมื่น หักค่าลดหย่อน ค่าประกัน ค่าโน่นค่านี่ คุณแทบไม่เสียภาษีเลย นี่คือ concept ที่คุณจะ build profile นะคะ บางคนก็ไปเป็นกรรมการบริษัทบริษัทก็ ก็ดีไปนะคะ คือคุณเป็นกรรมการเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย คุณต้องยื่นแบบภาษี เพราะว่า อย่างเราอ่ะสามารถ search ทะเบียนการค้าที่ เอ่อ กรุงเทพได้ อย่างท่าน ท่านกรมสถานทูต You know เขาก็มีทีมที่จะไป search หาข้อมูลของคุณได้หมดเช่นกันนะคะ ก็คือมันไม่เหมือนที่อเมริกา อเมริกาเนี่ยเอ่อถ้าเป็นข้อมูลของ business เนี่ย individual หรือ tax เนี่ยมันยกเว้นเป็น public company เขาจะไม่ disclose หรือเขาจะไม่เปิดเผยข้อมูลถูกไหมคะ เขาก็จะเก็บไว้นะ you know มันไม่ มันไม่เหมือนกัน concept คล้ายแต่ไม่เหมือนแล้วอีกอย่างนะเพราะที่เมืองไทยมันถูกหรือเปล่าวะ I don't know I really don't know no comment นะคะ แต่งบที่อเมริกาที่ดิฉันทำนี่ก็ใกล้เคียงมากที่สุดอะค่ะแต่ดิฉันไม่ได้การันตีว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เออว่าว่าถึงเรื่อง อี ทู multiple business นี่ มันเป็นเรื่องปกตินะ คุณสามารถ own multiple business ได้ โดยที่ว่า main อี ทู คุณอยู่ร้านนี้ สมมติตัวอย่างร้าน A คุณได้ อี ทู มาร้าน A ใช่ไหมคะ คุณก็เอาเชฟเอาอะไรมาเยอะแยะ นี้คุณไปเปิดอีกร้านเนี่ย คุณจะเอาร้าน A ไปเปิดไหมก็ได้เหมือนกัน แต่ดิฉันไม่เคยแนะนำลูกค้าให้เปิดร้านที่สองในนิติบุคคลเดียวกันในเรื่อง tax structure เพราะอะไรหนึ่งโอเค worker comp สูงขึ้นนะคะคุณมีเกิดถูก tax audit หรือ payroll audit เนี่ยมันไปหมดเลยอะมันไปทุกค่าย มันไปทุกสาขาที่เป็นชื่อบริษัทเดียวกันอะคุณจะถูกถูก audit อะแล้วสมมุติถ้าคุณถูกเคี้ยวถูกฟ้องร้อง มันก็เจอไปหมด นี่นี่คือสิ่งที่เอ่อต้องพิจารณาแต่ทำได้ทำได้ไหม ก็มีพี่คนที่เปิดร้านแต่เขาไม่ใช่นักลงทุนเขาเอา business อีก business เขาขี้เกียจเปิดใหม่เขาไปเปิดบอกพี่ตอนนี้ก็จุดอ่อนคือเราต้องใช้ QuickBook แยก ไม่งั้นพี่จะไม่รู้ต้นทุนแต่ละร้านพี่เขาก็โอเคสำหรับค่าบริการแหวนเพชร ก็เหมือนนิติบุคคลแยกนะคะ ไม่ใช่เปิดธุรกิจเดียวแล้วราคาเดียวนะคะ นี่เป็นข้อเท็จจริงแล้ว common sense แหวนเพชรทำงานโดยทีมงาน based on common sense ล้วนๆ <laughs> นะคะเราเราคุยกันไปน้องๆที่โทรมาเมื่อวานมันก็เข้าใจแล้วบอกเฮ้ยอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างจริงของกลุ่มลูกค้าพี่นะลูกค้าพี่ A เขาไปเปิด business ใหม่ เขาเป็นนักลงทุนของ mainly A ใช่ไหมคะเขาไปเปิด B ทีนี้เขาก็เป็นไปเปิด B เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาไปถือหุ้นใช่ไหมคะเขาก็เอาเชฟเอาผู้จัดการมาได้ปกติทีนี้เขาก็ไปเปิด C เขาก็เอามาได้ปกติ อันนี้เป็นตัวอย่างเคสที่เกิดขึ้นจริงนะคะ ไม่รู้คุณไปใช้เอเจนต์หรือทนายค่ายไหนอ่ะคุณศึกษาดีๆนะไม่มีใครเขาห้ามนะคะ อย่างดิฉันเองเนี่ยเปิดอีกร้านหนึ่งอ่ะนักลงทุนดิฉันก็หลานดิฉันเนี่ยทำ อี ทู เองค่ะผลมาสองรอบแล้วค่ะเชฟเนี่ยบางทีเนี่ยเชฟคุณก็ต้องดูคุณสมบัตินะ you know you you ต้องฟังหลายๆ คนพฤติกรรมเขาเป็นยังไงใช่ไหมคะบางทีเอาโปรไฟล์ที่ไหนมาหรือบอกไปเรียนมาอะไรเงี้ยเราก็ให้โอกาสโปรไฟล์ดี แต่มาทำงานจริง ๆทำไม่ได้ก็มีนะคะก็คือพฤติกรรมของเชฟคุณต้องดูลึกถึงเขากินเหล้าสูบบุหรี่ด้วยไหมเพราะว่าพฤติกรรมเหล่านี้มันมีผลต่อการเข้ามามีการมีผลต่อการทำงานหมดอย่างเพราะเราก็ไม่ได้จ้างถูกนะอย่าง low season ของร้านเราเนี่ย you know แบบแทบไม่มีอะไรทำขายได้ไม่ถึงพันเงี้ยเราคือเราก็ต้องรับแบกรับต้นทุนเราจ่ายเงินเดือน เราจะไปลดเขาเป็นชั่วโมงก็ไม่ได้เรารับปาก salary เช็คเช็คมาจากเมืองไทย แต่เราขอระวังว่าช่วง busy season เรื่องช่วง summer เงี้ยคุณต้องทำงานเต็มที่ต่อต่อทีนี้นะคะก็คือคุณสรุปแล้วคุณสามารถ own multiple business ได้สำหรับนักลงทุนนะคะทีนี้ว่าคุณตอนนี้ยังไม่มีสมบัติคุณก็ build profile นะคะใจเย็นๆหมดรถขายโอ่งอะ build ให้มันแน่นๆ เพราะว่าคุณ build นั่นมันก็เหมือนเตรียมตัวคุณมาอเมริกานั่นแหละ อเมริกาเป็นยังเป็นขุมทองและเป็นทางเลือกเป็นโอกาส แล้วก็เป็นตลาดที่ใหญ่มากในทุก section หรือ sector ทุก business เลย ทั้ง trading ทั้ง service ทั้งไทยเอ่อ restaurant hotel หรือ business อื่นๆนะอเมริกาเนี่ยตลาดใหญ่มาก โดยเฉพาะเอ่ออาหารไทยเนี่ยมันทั่วโลกอยู่แล้วมัน อี ทู เราสามารถ own multiple business ได้ จริงๆนะ common sense นะที่อเมริกาเนี่ยใครอยู่เมืองไทยก็มา own business ได้เลย แต่ทีนี้ติดติดตรงอย่างหนึ่งที่ลึกๆอ่ะเอ่อเป็นที่รู้กันอย่างเอ่อสมมติคุณคนสองคนอยู่เมืองไทยหนึ่งคนอยู่อเมริกาเอา อี ทู คนที่สี่มามีสี่คนใช่ไหมคะก็ให้ อี ทู อ่ะถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็คืออเมริกันใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนื่องจาก tax มัน complicate ถ้าเป็นนักลงทุนที่ไทยแล้วไม่ได้มาอยู่อเมริกา เพราะว่ามันไม่ได้ standard deduction เวลาแบ่งกำไรยกเว้นคุณจด C corporation เหมือนน้องอีกคน C corp นะคะเขานักลงทุน behind เขาให้จด C corporation น้องเขาก็มาถาม สมมติว่าคุณจด แอล แอล ซี ไปแล้วเราทำยังไง ไม่เป็นไร แอล แอล ซี คุณก็เลือก C corp ได้ตอนคุณเลือก ไอ อาร์ เอส อี ไอ เอ็น ถ้าคุณไม่ได้เลือกตอนนั้น คุณก็เลือก election เข้าไปหรือคุณ modify กับ state ได้นะคะ หรือ dissolve ตัวเดิมก็ได้ ได้หมดนะคะ คุณทุกอย่างได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ อเมริกาทำง่ายมากเหมือนลูกค้าเราคนหนึ่งบอกว่าเอ่อคุณแหวนเนี่ยเมืองเมืองอเมริกาเนี่ยทำได้หมดเปิดปิดบริษัทเจ้าของธุรกิจทำเองได้หมดเลย ที่เมืองไทยนะทะเบียนการค้านักบัญชีทนาย มันไม่เหมือนกันน่ะ you know เอ่อระบบระบบ system ของเมืองไทยจริงๆอ่ะคนเก่งคนฉลาดเยอะแต่เขาไม่ได้ถูกให้โอกาสที่จะแบบถ่ายทอดในจุดเนี้ยเราเราเชื่อว่าทุกทุกโลกทุกทั่วโลกทุกประเทศเลยมีคนเก่งๆแต่ทีนี้โอกาสของที่เขาจะให้มามันได้มันไม่ได้ อเมริกาเนี่ยเป็นเป็นประเทศที่เปิดสำหรับเอ่อคนนะคะโอให้โอกาสสำหรับทุกคนใช่ มันจะมีต่อต้านสีผิวหรืออะไรก็อยู่มันมีทุกที่ใช่ไหมคะอยู่ที่ว่าคุณเลือกที่จะไป ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ก็ทุกอย่างเปิดโอกาสอะเราเป็นคนโลกสวยนะ you know เอ่อปีหน้าน่าจะดีขึ้นประธานาธิบดีคงได้สถิติแล้วใครด่าอะไรแกเยอะๆแกก็ไปแก้ แกแกจะขึ้นภาษี อะไรของแกไม่รู้สักพักหนึ่งคนด่าแกเยอะแกก็เปลี่ยนใจไม่ขึ้นละ you know เมืองไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ก็เหลือ สิบเก้า ยังไงก็สูงอยู่นะคะ ก็คือเราต้องวางแผนนะ you know ก็ต้องคอสต้นทุนของร้านอาหารมันก็สูงขึ้น จะทำยังไง จะแก้ปัญหายังไง มันก็ cash flow ก็จำเป็นนะคะ ก็คุณคุณทำธุรกิจ ต้องดูดีๆ คนข้างในอยากออกคนนอกอยากเข้า แต่เรายังไงยังมองว่าร้านอาหารเนี่ย ก็ยังเป็นที่ต้องการ แล้วก็เป็นโอกาสของคนไทยเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็คืออยู่ที่ว่าคุณจะปรับตัวแล้วเอาตัวรอดแค่ไหน เอ่อใครสนใจใช้บริการขายของนิดนึง ขายบริการนิดนึง เอ่อก็ยังรับลูกค้าอยู่นะคะ เอ่อ Happy Sunday นะคะ รักษาสุขภาพ แล้วคุยกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ